วันนี้เราจะกางให้ดูว่าทั้งหมดเนี่ยมันมี 15 จุด เอาแบบย่อๆก่อน แล้วเดี๋ยวจะลงรายละเอียดว่าแต่ละจุดที่วันนี้กองปราบก็ดีตำรวจภาค
ค่ะ
7 เองก็ดีเขาลงไปค้นเจออะไรบ้าง คุณผู้ชมเห็นใยแมงมุมที่เรากางตรงนี้ไหมครับ มันจะเป็นเลขซึ่งอยู่ในอาณาจักรเนี่ยนะฮะของกำนันนกทั้งหมด รู้จักหรือไม่รู้จักกับกำนันนก เราคงไม่สามารถไปฟันธงได้
ค่ะ
เพราะทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะชี้แจง คุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่า 15 จุดเอาแหละ จุดต่อมาที่เรากำลังจะให้ดูเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ เป็นบริษัทสิงห์ชัย KPS คุณผู้ชมครับ ซึ่งทางด้านของบริษัทสิงห์ชัย KPS เนี่ยมันก็มีความสำคัญอีกเหมือนกัน ตรงนี้ก็คือคุณแบงค์นริศรเลข
ค่ะค่ะ
2 ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะที่เราปักหมุดดูเลข 2 เปิดสถานที่จริงขึ้นมาเทียบเคียงครับ วันนี้หน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรภาค 7 นะครับคุณผู้ชมฮะกองปราบ กระจายกำลังอย่างที่บอกจุดนี้เป็นปักหมุดอีกจุดหนึ่ง
ค่ะ
ต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อบริษัทเราไม่ได้บอกว่าเขาผิดเขาถูกต้องย้ำคำนี้ต้องให้โอกาสเขาชี้แจงด้วย
ใช่ค่ะ
บริษัทสิงห์ชัย KPS นครปฐมเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้าง โดยเบื้องต้นเนี่ย ถามว่า มันมีความสำคัญอะไรยังไงในจุดนี้
ค่ะ
ตอนที่ทางเจ้าหน้าที่เขาลงไปเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาพบว่าคุณนริศรหรือว่าคุณแบงค์เนี่ยเป็นคนสนิทของกำนันนก และบริษัทนี้จากการสืบสวนพบว่าเป็นบริษัทคู่เทียบ เวลาประมูลโครงการก่อสร้างต่างๆในจังหวัดนครปฐม
ค่ะ
คุณผู้ชมคงนึกภาพออกเนี่ยนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโดยลักษณะเวลาการประมูลมันจะต้องมีคู่แข่งถูกไหม
ใช่ค่ะ
ซึ่งถ้าไม่มีคู่แข่งเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำให้การประมูลสมครบองค์ประกอบ ปรากฏว่าเขาก็ไปดูวันนี้ที่เขาค้นเนี่ยบริษัทต่างๆมันก็จะมีบริษัทหลายบริษัทที่เข้ามาแข่งกับกำนันนกแต่ดูเหมือนกับเวลาแข่งแข่งแข่งตลอดแล้วก็แพ้
ใช่ อืม
กำนันนกตลอดเลย
ค่ะ
เขาก็เลยสงสัยจาก DSI ว่าพวกคุณน่ะเข้าข่ายฮั้วกันหรือไม่
รู้กันไหม
วันนี้ตอนที่เข้าไปค้นคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะเจ้าหน้าที่เขาเข้าไปค้นโดยทางด้านนำหมายศาลเข้าไป
ค่ะ
เห็นบอกว่าคุณแบงค์เองเนี่ยซึ่งเป็นคนสนิทกำนันนกเขาก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือนะฮะเขาไม่ได้หนีด้วยคุณแบงค์บอกว่ายินดีให้ตรวจค้นเพื่อความบริสุทธิ์ใจนักข่าวพยายามจะสอบถามคุณแบงค์เหมือนกันว่ารู้จักกับกำนันนกหรือไม่ปรากฏว่าคุณแบงค์ไม่ขอตอบในประเด็นดังกล่าวคุณแบงค์เองได้เดินทางมาพร้อมกับแม่และน้องสาวได้ให้เจ้าหน้าที่ค้นรถโตโยต้าอัลพาร์ดสีขาว
ใช่ค่ะ
นี่ฮะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในบ้านเนี่ยคุณผู้ชมครับเขาให้ยึดสมุดบัญชีธนาคารหลายเล่มซึ่งทางด้านคุณแบงค์กับคุณแม่ยืนยันนะครับกับผู้สื่อข่าวว่าเราเป็นเพียงบริษัทก่อสร้างเล็กๆแต่เมื่อนักข่าวพยายามถามว่ารู้จักกับกำนันนกไหมคุณแบงค์กับคุณแม่ปฏิเสธตอบคำถามมันจะมีเสียงใช่ไหมขอฟังเสียงสัมภาษณ์ดูหน่อย
ไม่ได้กังวลอะไร
ส่วนตัวของกำนันรู้จักกันไหมฮะ
รู้จักบ้างครับ
รู้จักบ้างสนิทกันขนาดครับคุณแม่ครับ
โทษที
เคยไปประมูลงานร่วมกับกำนันนกไหมครับพี่แบงค์ มีโอกาสได้เจอกันอยู่สักประมาณกี่ครั้งได้ครับ
รู้จักกำนันนกในรูปแบบไหน
หลังเกิดเหตุเรา
ทำงานบริษัทร่วมกัน
เรารู้ไหมตำรวจเข้ามาค้นของเราครับผม
มันเป็นผู้รับเหมาในนครปฐมเหมือนกันก็พอรู้จักกันอยู่ครับโทษทีครับ
บริษัทเราแข่งกับบริษัทเขาบ่อยไหมคะ
มีฟันกันอยู่ครับ
ว่าประมูลหรือเปล่า
ตรงนี้ไม่ทราบครับ
ยืนยันยังไงบ้าง
ในการเข้าตรวจค้นครั้งนี้กังวลไหมครับพี่
ไม่ได้กังวลอะไรครับ
ยินดีให้ความร่วมมือกับตำรวจครับ
หลังจากนี้เราจะต้อง
มีร่วมงานแข่ง
ผมไม่ได้มีอะไรครับผมไม่นั่นเฉยเฉยๆครับไม่ได้อะไรครับ
ในส่วนของกำนันเราทำงานธุรกิจร่วมกันเราเคยมีการคุยดีลงานกันบ้างไหมฮะ
เป็นธรรมชาติต้องมีการเพราะเป็นผู้รับเหมาเหมือนกันครับก็มีการคุยกันบ้าง
ก็มีการคุยกันบ้างนะฮะ
ครับ
โครงการล่าสุดนี่คือเป็นการยื่นตามปกติเลยใช่ป่ะคะที่มีการสร้างถนน
ไม่ผมไม่ทราบเลยครับเพราะผมบริษัทเล็กครับบริษัทผมเล็กครับ
เราเคยยื่นประมูลแข่งกับคุณ
เร็วมาเปิดก่อน
เคยฟันครับจำไม่ได้ครับ โทษทีนะครับ
ตลอดแล้วเราได้ไหมฮะ
ปกติที่เราแข่งนี่เรามักจะได้หรือว่าจะแพ้ให้กับบริษัทเขาคะพี่
แพ้ครับเพราะผมบริษัทเล็กครับ
อ๋อเราสู้เขาไม่ได้ใช่ไหมฮะ
จำไม่ได้ครับ
แพ้เยอะไหมครับเวลายื่นประมูลนะ
เยอะครับผมไม่มีอะไรผมมีแค่ไอ้นั่นเองครับผมไม่ได้มีแผนไม่มีอะไรครับบริษัทเล็กครับ
ส่วนมากแพ้ในรูปแบบของการประกวดราคาหรือว่าแบบคัดเลือก
ผมไม่ทราบเลยครับโทษทีครับจำไม่ได้ครับ
ประมูลกี่ครั้งครับกับกำนันนกครับที่แพ้
จำไม่ได้แล้วครับพี่
เคยได้งานประมูลได้งานโครงการของรัฐแบบเฉพาะเจาะจงบ้างไหมคะที่เขาเลือกเราโดยตรงเนี่ยค่ะ มีไหมแบบที่ไม่ต้องแข่งอะพี่
ผมยังไม่ขอตอบอะไรครับแป๊บนึงครับ
งานนครปฐมเราเคยได้มาไหมครับงานในนครปฐม
ได้ครับได้ครับ
ใช่ไหมครับ
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกกันแหละ มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะผิดถูกไหมฮะเพียงแต่ว่านักข่าวพยายามถามบอกว่าชนะบ้างไหมงานประมูลในนครปฐมเขาบอกว่าเคยได้แต่ว่าจะให้จำเนี่ยเขาจำไม่ได้หรอกว่าเขาชนะเขาแพ้อะไรมาบ้างน่าสนใจก็คือวันนี้หลังจากที่ไปค้นเนี่ยนะฮะที่ทางสำนักงาน ปรากฏว่าที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7นี่ก็เป็นหมุดหมายสำคัญเขาเรียกสอบหมดเลยฮะโดยเฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องและมีรายชื่อเข้าประมูลกับกำนันนก คุณผู้ชมครับเห็นบอกว่าที่ภาค 7คุณแบงค์เองเนี่ยก็ต้องถูกเรียกสอบด้วยถูกไหมลูกปัด
ใช่ค่ะ
ตำรวจเนี่ยเขาเชิญให้เข้าให้ปากคำเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าตอนที่ไปถึงภาค 7นี่ก็ต้องโดนหิ้วไปอีกเหมือนกันเป็นยังไงนะตอนไปถึงภาค 7
คือเขาก็ถามอะค่ะว่าสรุปแล้วรู้จักกับกำนันนกจริงๆหรือเปล่าแบงก์ก็บอกผมเป็นผู้รับเหมาในนครปฐมเหมือนกันคือบริษัทของแบงก์เนี่ยมักจะแข่งกับกำนันนกที่จะประมูลงานแต่แบงก์บอกแบบนี้ว่าไม่ได้ฮั้วประมูลหรือว่าเอื้อประโยชน์ให้กับกำนันนกดังนั้นให้ตำรวจตรวจสอบได้เต็มที่เลยส่วนเรื่องของการยื่นประมูลแข่งกับกำนันนกแบงก์บอกแบบนี้ว่าแพ้ประจำเพราะแบงก์เป็นบริษัทเล็กนะคะแล้วก็แพ้ในรูปแบบไหนเนี่ยไม่รู้เหมือนกันซึ่งก็ถามว่ารู้จักกันไหมก็บอกว่าเอางี้ไม่ตอบแล้วกันหลังจากนั้นก็เข้าไปให้ปากคำกับตำรวจ
คือจริงๆเนี่ยเขาก็แข่งกันแต่ถามว่ารู้จักไหม คือไม่แน่ใจต้องมีนักกฎหมายไปบอกเขาหรือเปล่าก็เลยไม่กล้าตอบคำนี้เพราะมันอาจจะมีผลกับคดีหรือไม่เพราะถ้าตอบว่ารู้จักอาจจะถูกโยงหรือเปล่าอ้าวคุณฮั้วกับเขาเหรอถูกไหมแต่ถ้าตอบไม่รู้จักคนก็อาจจะไม่เชื่ออีกแต่เอาฟังเขาดีกว่าฮะตอนที่โดนเรียกสอบแล้วก็เอกสารถูกขนมาเป็นลังเลย
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นก็คือคุณผู้ชมครับนอกจากนี้หลังจากที่วันนี้เราเห็นแล้วว่าค้นบริษัทของคุณแบงค์ปรากฏว่าที่ภาค
ค่ะ
7 มันมีนัยยะสำคัญอีกตอนหนึ่งฮะอยากให้คุณผู้ชมดูสักนิดหนึ่งนัยยะสำคัญที่ภาค 7 นอกจากเอาเอกสารของบริษัทนี้มาแล้วเนี่ยฮะ
ค่ะของแบงค์
ผู้สื่อข่าวไปเจอว่าตำรวจไปเอาตัวในโบ๊ทคุณผู้ชมฮะคนที่ทิ้งเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดลงน้ำ
ค่ะ
จำได้ใช่ไหมฮะแล้วก็มาสอบเพิ่มเติมอีกรวมทั้งไปเจอผู้หญิงปริศนาอีกใช่ไหมเป็นยังไงลูกปัด
ใช่ใส่ชุดสีครีมค่ะแล้วคือตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องราวทั้งหมดอย่างไรแต่ว่าเท่าที่จับสังเกตสีหน้าของผู้หญิงเสื้อสีครีมคนนี้คุณผู้ชมดูดีๆนะคะสีหน้าท่าทางคือเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็เหมือนมีจังหวะหนึ่งที่โทรศัพท์ไปพูดคุยกับใครบางคนด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียดมากเลยค่ะ
นี่ครับ